สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวอีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวลาวพาพี่น้องมา มานา นี่ก็ทุ่งไร่ทุ่งนา มาหยังวะติสิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งเนาะอยู่ทุ่งนาเปลี่ยนบรรยากาศ นี่เราก็เตรียมเครื่องมาเบิดแล้ว มีทุกอย่างแล้วบัดนี้ เหลือแต่ตำมาสิมาปอกก่อนก็ย้านพี่น้องเบื่อมุมเก่ามุมเดิมเนาะก็พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนฉาก <laughs> เปลี่ยนฉากมาทุ่งนา มากินอยู่ทุ่งนาคือสิแซ่บหั้นนะวะพามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน นาก็บ่ไกลจากเฮือนดอกปอกแล้วก็ล้างน้ำเด้อบัดนี้น้ำก็มีจำกัดเด้อ มีอยู่น้ำสระล้างบ่ได้มันบ่สะอาด มาเราก็มายำเลยบัดนี้ มาฟักเลย มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อเฮ็ดงานของหลายๆคนแล้วเนาะ คนก็สิเฮ็ดงานแล้วเนาะ ซอยแล้วเราสิมาตำนำนี่แล้วเราใส่เป็นมะเขือแห้งเด้อ ใส่หลายๆเลยเนาะ มันจัง สะใจดีพี่มะเขือเฮา แล้วก็ใส่ แป้งนัว ใส่น้ำตาล ไม่ได้เอากะปิมา ยาม ตำบัด คักบรรยากาศทุ่งนา ผักก็เก็บน้ำทุ่งนานี่แหละ ผักกันจองเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งก็สิกินแซ่บแท้บัดนี้ กินอยู่ทุ่งนาเนาะ หมดเมียงมันแล้ว อ่า ใส่ หมากเล่น มะเขือเล่น เมนูยั่วเด้อนี่ยั่วน้ำลาย <laughs> น้ำลายแตก ใส่มะกอก มะกอกก็เก็บเอาน้ำให้น้ำนายเลยพี่น้อง ใส่ สักสองหน่วย ใส่มะนาว เบ้ย คือจะจวดค่ะแถวนี้ ปลาแดก ปลาแดกดิบเด้อ ตำลาวเนาะ ขาดบ่ได้คือปลาแดกตอน โอ้ยเป็นตะเข้มแต่ละพี่น้องเอาขึ้นก่อน <laughs> มันสิเอ็ม เบ้ย จองห้องน้ำเด้อมื้อแลง <laughs> มา เอามะฮุ่งลงไป ใส่หมดเลยเนาะ อืม อุ้ย แต่เผ็ดจ้ะล่ะ อันนี้แหละมันจังส่วง ไผเมาค้างอยู่จัดเด้อเมนูนี่ เอาเผ็ดๆเลย เบ้ย น้ำไปใส่ล่ะ ตำหุ่งบ่มีน้ำเขาว่าคนขี้ที่นี่ <laughs> บ่มีน้ำอีดิ อ่ะซิมมัน บาด เผ็ดเด้ อืม เค็ม <laughs> อืมรสแห้ง บ่นัว ใส่ความนัวอีก จักหน่อย น้ำตาล แซ่บแล้วบัดนี้ หอมปลาแดก นัวมะกอกขนาด นี่แหละตำลาว เอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไผ่น้ำลายแตกก็จัดเลยเด้อเมนูนี่ แก้แห้งได้อย่างดี อืม จบข่าว แซ่บแห้ง บัวพุ่นน่ะ ปลาที่โท โอ้บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาเนาะจ้ำนี่ แม่พี่น้องเบ้ยเบิ่งผัก ถ้าเราก็เก็บอยู่ทุ่งนานี่แหละนี่ ล้างหน่อยเด้อผักกันจอง ก็ ผักสลัด นี่ขาดบ่ได้ก็ ข้าวปุ้น อืม เออผักกันได้เนาะ ปานปลาดงดิบบัดนี้ ปานตำปลาบัดนี้ ตำปลาแล้วมันอยู่ป่าเนาะ มาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เฮ็ดมือยาวแย่มือออกมาเด้อ จัดไปได้ หอมปลาแดกคักเบ้ย อืม ไอ้ปากกว้างๆเลย <laughs> อืมแบบ หอมมะกอก อืม ก็จอง อืมแซ่บแห้งห้องมึง แซ่บ บ่ได้ย่อง เอาล่ะพี่น้อง มาทักทายพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะ กินหลายๆ พี่น้องสิหิวนำ <laughs> เอาล่ะพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศส้มบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้อง ยามพี่น้องเบื่อมองเก่ามองเดิมเนาะ แล้วเราก็เฮ็ดกินแต่มองเก่า ยามพี่น้องเบื่อ ก็เลยพามาชมบรรยากาศ ทุ่งนาเนาะ เอาล่ะสาวลาวก็มาทักทายพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะ สาวลาวก็คือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี